สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ The Magical Land for All นะคะ เป็นการแต่งตกแต่ง decoration ของห้าง Central นะคะ เพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ก็จะพาไปที่ Central Embassy Central Chidlom และ CentralWorld ค่ะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Trips in My Memory อีกครั้งนะคะ ก็คลิปนี้เราจะพาไปดู decoration แล้วก็เป็นการตกแต่งต้อนรับคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ของห้างเซนทรัลนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะเขามาในธีมที่ชื่อว่า The Magical Land for All นะคะ ก็คือจะเป็นการสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาเที่ยวชมในช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้าของเซ็นทรัลทั้งหมดนะคะ ก็ต้องบอกว่าตรงจุดนี้ค่ะ ทางเชื่อม BTS ระหว่าง BTS เพลินจิตกับ Central Embassy ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Illuminated Candy Cane Hallway นะคะ ก็เข้าไปนะคะเขาจะมีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถ ไปสแกน QR code ค่ะ แล้วก็เล่นเกมกับเขาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้กลางคืนจะเปิดไฟแล้วก็วิบวับมากๆนะคะ ถ้ามองลงไปเนี่ยค่ะ เราจะเห็นว่าด้านล่างจะเป็นต้นคริสต์มาสที่ทำมาจากลูกบอลนะคะ เป็นโครงเหล็กนะคะ แล้วก็ลูกบอลเนี่ยจะหมุนไปมา ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า คนที่มาช้อปปิ้งที่ห้าง Central Embassy เนี่ยค่ะ เดินออกไปตรงหน้าช็อป Chanel กับ Prada นะคะ แล้วไปถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสต้นนี้ด้านล่างได้นะคะ ก็จะมีตัวเป็น snowball ด้วยนะคะ อันนี้เราเดินผ่านมาที่ Central ชิดลมแล้วนะคะ ตรงส่วนจริงๆต้องบอกว่าทางเชื่อมระหว่าง Central ชิดลมกับ Central Embassy ค่ะ ก็จะมีเป็นอุโมงค์ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นภาพหน้าปกของคลิปนี้นะคะ แต่เราถ่ายวิดีโอไม่ได้เพราะว่าบังเอิญว่ามีคนเยอะมากนะคะ เมื่อกี้เราจะเห็นเป็นการตกแต่งในภายในเซ็นทรัลชิดลมก็จะเป็นดอกไม้เยอะมาก เป็นสวนดอกไม้แต่ละชั้นเลยนะคะ แต่ละชั้นมีธีมที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าผู้คนเยอะมากค่ะ ที่จะมาถ่ายรูป ใครอยากจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้นะคะ เป็นสวนดอกไม้ลาเวนเดอร์อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ มาที่นี่ได้นะคะ ด้านนอกของตึกเซ็นทรัลชิดลมค่ะ ก็ทำเป็นรูปกล่องของขวัญนะคะ ส่วนเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านสถานี BTS ชิดลมนะคะ ก็ตรงเกสรเนี่ยค่ะ ก็จะมี decoration ในส่วนของทางเชื่อมของเกสรเช่นกันนะคะ เราจะเดินไปที่ CentralWorld นะคะ ซึ่ง CentralWorld เนี่ยด้านหน้าก็จะมี เขาเรียกว่า Christmas tree นะคะ หรือต้นคริสต์มาสสูงมากๆนะคะ อยู่ตรงหน้า Apple Store เลยนะคะ ที่เรามองเห็นแวบๆนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปใกล้ๆนะคะเนี่ยต้นนี้คือสูงมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีเหมือนสวนสนุกค่ะ เราสามารถลงไปเล่นแล้วก็ถ่ายรูปกันได้เช่นกันค่ะ ด้านในของ CentralWorld ก็มีการตกแต่ง decoration ต่างๆ ให้เราสามารถถ่ายรูปได้นะคะ ต้องบอกว่าวันที่เรามาถ่ายรูปกันเนี่ยค่ะ หน้า Apple Store เนี่ยเป็นจุดที่เราคิดว่าเหมาะสมมากๆเลยนะคะ ที่เราจะถ่ายได้เห็นต้นคริสต์มาสทั้งต้นนะคะ และได้ตัวที่เป็น Apple Store เข้าไปด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะมีบางคนแต่งตัวเป็นซานตี้มาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นหน้า Amarin Plaza นะคะ ปกติแล้วหน้า Amarin Plaza เนี่ยเขาจะมีเหมือนคล้ายๆ Christmas market อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทานกันได้นะคะ ปกติจะคึกคักมากๆ ปีนี้ค่อนข้างเงียบเหงาทีเดียวนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันได้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ